เลขเด็ดแนวทางฮานอย แม่นๆมาแล้ว และเลขวิ่งเข้าทุกวัน มาอีกแล้ว ไปชมกันเลยครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมครับผม ถ้าแม่นก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆเลยครับพี่น้อง เพราะงวดที่แล้วมันเข้าเต็มๆ ขอบคุณมากครับผมที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ